สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของชาวต่างชาติที่เข้ามาอยู่ เรียกว่ามาเที่ยวอยู่ในเมืองไทย แต่ว่ามาดิสเครดิตประเทศไทย ซึ่งกำลังเป็นข่าวก็คือเรื่องของสาวจีนนะครับเขาก็มาแต่งตัวแบบว่าว่าวิวทำคอนเทนต์ดิสเครดิตไทย อัดคลิปเดินเที่ยวคนเดียวย่าน ย่านท่องเที่ยวกลางกรุงก็คือถนนนานา แล้วก็บอกว่าคนที่มาเดินถนนเนี้ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่คนดี เดินคนเดียวไม่ปลอดภัย เรียกว่ากลายเป็นดราม่ากันเลยเนี่ยครับ โดยเธอก็บอกว่าเธอเนี่ยแต่งตัวว่าวิวนะครับ ก็บอกว่าฉันว่าที่นี่ผู้หญิงคนเดียวห้ามมาเลยค่ะ อันตรายมากๆ เพราะคุณไม่รู้ว่าคุณเดินเดินไปจะเจอกับคนอะไรแบบไหน อีกทั้งก็ยังมีการซูมกล้องไปที่ชาวต่างชาติที่ไม่รู้เรื่องนะครับ ไม่รู้อะไรเลยก็แค่เดินผ่านไปผ่านมา แล้วก็มีพร้อมเสียงประกอบในคลิป เพื่อให้สื่อเพื่อสื่อให้เข้าใจว่ากลุ่มคนที่ตัวเธอเนี่ยแอบบันทึกภาพเหล่านั้นอาจประสงค์ไม่ดีกับเธอ ก็เรียกว่าทำคอนเทนต์ไม่สร้างสรรค์นะครับ ซึ่งทำคอนเทนต์แบบนี้ก็เรียกว่าเหมือนเป็นการกล่าวหาสถานที่ท่องเที่ยวในไทยนั่นก็คือถนนอันนี้คือซอยนานา ซึ่งคือคนไทยก็มองว่าโอ้โหมาหากินกับเมืองไทย แล้วก็ทำคอนเทนต์ดิสเครดิตเหมือนกินบนเรือนขี่รถบนหลังคาเลยประมาณนี้ โดยจากคลิปเธอก็พูดว่าวันนี้ขอเอาตัวมาลองเสี่ยงดูเพื่อจะบอกกับผู้หญิงทุกคนค่ะว่าถ้าคุณมาที่นี่จะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ในคลิปนะครับตัดมาที่ซอยนานาเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบ เธอเดินไปทางซอยมีกล้องซูมหน้าพวกชาวต่างชาติที่เหลือบมามองเธอ แล้วเธอก็แต่งตัวแบบว่าโป๊ด้วยว่าวิวอะไรประมาณประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีข้อความว่าฉันเดินซอยนี้อย่างอกสั่นขวัญแขวน แล้วก็เธอเนี่ยแอบมาพูดกับกล้องว่าเดี๋ยวฉันจะยืนอยู่ที่ซอยนี้นะคะ รอดูว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นต่อจากนี้ แล้วก็แล้วเธอเนี่ยยืนริมทางเท้า แล้วมีผู้ชายร่างท้วมคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลัง ในคลิปก็บอกว่าเป็นบอดี้การ์ดเผื่อเกิดเหตุไม่ดี เธอก็ยืนรอไปเรื่อยๆ กล้องแพนไปหลายๆมุมจนสักพักมีชายชาวต่างชาติคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเหมือนพูดอะไรบางอย่างกับเธอ แล้วเธอก็โบกมือปฏิเสธพูด sorry แล้วเดินออกมา จังหวะนี้เธอทำหน้าเหวอพูดกับกล้องว่าเมื่อกี้ผู้ชายคนนั้นมาทักทายฉันว่า how are you today แต่บอกเลยว่าจังหวะนั้นเขาบอกเลยว่าถ้าจังหวะนั้นเขาดึงตัวฉันขึ้นมารับรองว่าฉันไหวตัวไม่ทันแน่ๆ เพราะงั้นผู้หญิงที่มาที่นี่อยู่ดีๆคุณโดนเข้าถึงตัวรับรองว่าคุณหนีไม่พ้น เธอได้ย้ำหน้ากล้องว่าฉันว่าที่นี่ผู้หญิงตัวคนเดียวห้ามมาเลยค่ะ เพราะอันตรายมากๆ คุณไม่รู้เลยว่าคุณเดินๆไปจะเจออะไรกับคนแบบไหน แล้วก็มีประโยคที่สำคัญที่พูดนะครับ บอกว่าคนที่มาเดินถนนเส้นนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่คนดีอะไรหรอกค่ะ โอ้โห รุนแรงมากๆเลยทีเดียว ทำให้คนไทยก็คือในเพจเกี่ยวกับเพจหนังสือพิมพ์หรือเพจสื่ออะไรต่างๆ ก็มีการเอาเรื่องของเธอมาพูดนะครับว่าเธอเนี่ยจงใจดิสเครดิตเมืองไทยมากๆเลย เอาจริงแล้วก็คือ ช่วงนี้อย่างที่เราทราบมันจะมีทุนจีนเทานะครับ ดังนั้นคนคนจีนที่มาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าดีหรือไม่ดีมากน้อยแค่ไหน เพราะเอาจริงๆแล้วคนไทยก็ระแวงพวกทุนจีนเหมือนกันเข้ามาไม่ค่อยดี ขณะที่ทางจีนเขาก็เหมือนกับว่าตั้งแต่ดูหนังเรื่อง No More Bets นะครับก็ไม่อยากมาเที่ยวเมืองไทย ซึ่งคนไทยมองว่าดีด้วยซ้ำถ้าเกิดว่าไม่ต้องมีคนจีนมาเที่ยวนะครับ คือถ้าเป็นถ้าเป็นนักท่องเที่ยวดีๆ มาเที่ยวแบบคลีนคลีนแบบตั้งใจมาเที่ยวอย่างบริสุทธิ์ใจในดีมากๆ แต่หลังๆเนี่ยมาในรูปแบบเป็นทุนเทาทุนจีนเทานะครับ มาปุ๊บแล้วก็มาอยู่โยงมาลงทุนทำธุรกิจที่ไม่ดี จากนั้นก็อย่างที่ทราบนะครับว่ามีการโดนส่งตัวกลับก็ไม่ทราบว่าจะโดนส่งตัวกลับหรือเปล่า แต่ว่า ถ้าเป็นประเทศเมียนมาแล้วก็ลาวเนี่ยพวกมิจฉาชีพพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรต่างๆของจีนที่อยู่ในเมียนมาแล้วก็ลาวเนี่ยโดนส่งตัวกลับไปแล้ว ของไทยเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับมีวี่แววรวมไปถึงตรงฝั่งกัมพูชาเอาจริงมิจฉาชีพที่อาละวาดอยู่ในเอเชียขณะนี้ก็มีไปถึงทางญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้ ซึ่งเท่าที่ผมตามข่าวเนี่ยก็เป็นมิจฉาชีพชาวจีนเหมือนกันเป็นพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับมาในรูปแบบเดียวกันเลย เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็มีทั้งในเกาหลีใต้ญี่ปุ่นก็คือเหมือน ประมาณว่าทำงานอยู่ในจีนไม่ได้นะครับ เพราะว่ามาตรการจีนค่อนข้างเด็ดขาดก็หนีออกมาจากเมืองจีนไปอยู่เมียนมาบ้างมาอยู่ลาวบ้าง เพราะว่าประเทศทางแถบอาเซียนเนี่ยเหมือนกับว่ากฎไม่กฎหมายไม่ค่อยเข้มงวด แล้วก็มีใน มีในเกาหลีใต้บ้างมีในญี่ปุ่นบ้าง ล่าสุดตำรวจก็ไม่ได้ปล่อยให้เรื่องนี้เรียกยืดเยื้อหรือว่าอะไรแต่อย่างใด เพราะว่าเป็นอะไรที่มันเป็นประเด็นที่ทางฝั่งไทยก็ไม่พอใจเช่นกัน ตำรวจก็เลยนี่นะครับเข้ามาก็คือทางตมเนี่ยก็มีการซักสาวจีนไลฟ์สดดิสเครดิตประเทศไทยพบแฝงขายออนไลน์ ก็เลยส่งดำเนินคดีพรบทำงานด้วยนะครับโอ้โหเรียกว่ารีบทำงานกันได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียว โดยเจ้าหน้าที่บกสสสตมก็เข้าตรวจสอบบุคคลดังกล่าวที่ปรากฏในคลิปคือนางสาวหวางจือหยูหวางจือหยูนะครับสัญชาติจีนเข้าประเทศไทยด้วยวีซ่าประเภทไทย Privilege Card โอ้โหเรียกว่าเป็นเหมือนสิทธิพิเศษด้วย จึงได้เชิญตัวมาซักถามปากคำโดยเจ้าตัวยอมรับว่าเป็นคนทำคลิปจริง แต่ไม่ได้มีเจตนาให้เกิดความเสียหายต่อประเทศไทย โดยเพียงแต่ต้องการประชาสัมพันธ์ให้คนต่างชาติรู้ว่าสถานที่ไหนผู้หญิงไปคนเดียวควรจะระวังตัวจากการตรวจสอบพฤติกรรมของนางสาวหวางพบว่ามีการไลฟ์สดขายสินค้าออนไลน์ จึงเข้าข่ายการทำงานของคนต่างด้าวโดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นความผิดตามพรกการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวโดยพนักงานสอบสวนบกสสสตมจึงได้แจ้งข้อกล่าวหาให้นางสาวหวางทราบว่าเป็นคนต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าจะทำคอนเทนต์หรืออะไรแจ้งเตือนก็ไม่ควรจะ ทำคอนเทนต์ที่มันเวอร์เกินไปนะครับว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นคนไม่ดีโอ้โหอันนี้มันก็เกินไปก็เรียกว่าโดนไปเต็มๆครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ